เอ้ยจะจับฉันไปไหน ปล่อยนะ
ช่วยฉันก่อน <laughs> ทำดีมากกิกกี้ทีนี้ข้าก็จะได้แหล่งพลังงานเพิ่มอีกเยอะเลย
อย่าบอกนะว่าจะทำให้พวกเรากลายเป็นหุ่นพวกนั้นน่ะ
ถูกต้อง พวกเจ้าทุกคนจะต้องถูกโยนเข้าเตาหลอมเพื่อเป็นแหล่งพลังงานให้กับข้า <laughs>
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าคือแม่ทัพไบซันนี่
ไบซันน่ะตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ ข้าฟื้นมาจากความตายเพื่อมากำจัดพวกเจ้ายังไงล่ะริวจิไฟ ย่า
เฮ้ย ปลดผนึก
ผนึกเพลิงพิโรธ
เพลิงพิโรธริวจิเรด
ปลดผนึก
ผนึกเกลียวคลื่นทะเลลึก
เกลียวคลื่นทะเลลึกริวจิบลู
ปลดผนึก ผนึกวายุโหม วายุโหมริวจิกรีน
ปลดผนึก
ผนึกปัตภีกัมปนาท
ปฐพีกัมปนาทริวจิเยลโล่
ปลดผนึก ผนึกพฤกษาพลิ้วไหว พฤกษาพลิ้วไหวริวจิพิง
พวกเราคือ
ริวจิไฟ
กิกกี้ จับพวกมันมาให้ข้า ข้าจะจับพวกมันเข้าเตาหลอมพร้อมกับมนุษย์โลหะซะเลย คิดจะจับฉันเหรอไม่รู้จักริวจิเยลโล่เจ้าสังเวียนซะแล้ว
กิกกี้กิก
บายบาย กิกกี้
ดราก้อนบลัส
ริวจิพิงแยกร่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะงงงงแล้วเนี่ย
สมน้ำหน้า
พลังมังกรพสุธาจ้า
ดราก้อนเบลด
ยังเก่งเหมือนเดิมนะริวจิไฟงั้นลองสู้กับมนุษย์โลหะของข้าดูก็แล้วกันกิกกี้ไปไขลานมนุษย์โลหะสิ
กิกกี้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  กิกกี้
แย่แล้วล่ะไบซันใช้คนเป็นเครื่องมือให้มาทำร้ายพวกเรา
แต่เราจะทำร้ายพวกเขาไม่ได้นะ ริวจิพิงวะ
ทำไมแรงเยอะกันอย่างนี้เนี่ย
อุ้ยเกือบได้นั่งแท็กซี่ทั้งที่ไม่ได้เรียกแล้วไหมล่ะ
คุณป้าร้านโดนัทนี่นะไม่ได้การแล้วต้องไปช่วยก่อนคุณป้าจะถูกโยนเข้าเตาหลอมโลหะ ท่าทางจะหนักสินะช่วยแบกเอาไหม
เยือกว้าย
ดราก้อนบลัส
โอ้ย ริวจิไฟ ยังไงครั้งนี้ข้าก็ต้องกำจัดพวกเจ้าให้ได้ ตายซะเถอะเยี่ย
เยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พวกเราประสานพลัง เมกาบลาส
อื ม ย่า
อะไรกันเนี่ย ยิงไม่เข้าเลยเหรอ
พวกมดปลวกเอ้ยน่าสมเพชจริงๆทำได้แค่นี้เองเหรองั้นข้าจะช่วยสงเคราะห์ให้พวกเจ้าตายเร็วขึ้นก็แล้วกันเพราะไหนๆก็ต้องแพ้ข้าอยู่ดียังไง อืม ตายซะเถอะหรือจิบไว้เฮ้ย เย้ย เฮ้ย
เออเออ นี่
พวกแกเอาชนะข้าไม่ได้หรอก
พวกเราไม่ยอมแพ้หรอกนะนี่ดราก้อนเรส
Shark Breaker
Earthquake
ออกมาเดี๋ยวนี้ Dragon Race Shooter
เฮ้ยย่าเฮ้ยย่าย่า
Shark Breaker Bomb
อะไรกันเนี่ยระเบิดก็ทำอะไรมันไม่ได้เลย
ร่างกายของไบซันเป็นโลหะที่แข็งแกร่งมากยิงยังไงก็ไม่สะทกสะท้านหรอก
Earthquake Bazooka